โอ้พี่พี่พี่
อืม
แห้งไหลบ่เฮ้ย
น่ะ น่ะปลาคอ อยู่ไหนนะ เนี่ย โอ้โหโอ้โห
มันตะปขอได้
ขอใหญ่ไหน จับ
เห็นครับ ใช่เลยคือแนวบ่เห็น เจ้าของมันขี่รถมา
ฮะ
ถ้าเจอเจ้าของมันขี่รถมาอย่างนี้
อืมขี่มาสิเปียง สิว่าอยู่อ่ะ
มันลักปลาข่อน
บ่ได้ลักเด้ ข้อยเห็นข้อยก็เลยเอา หน้าไผเลย
จักเลยนะ มันสิว่าโอ้คือดีได้จับไว้เพิ่นคือว่า
เอาอันผ้านั้นมึงเอาไว้ใช้การ ที่ที่หมู่บ้านนี่ไหม ไอ้ที่มึงเอาให้พ่อสังบ่ ไปเอามาใส่เทใส่นี่มันต้องล้างออก
เออต้องต้องล่างก่อน
ไปเทใส่มัน
เทใส่เปล่ามาพอ ไปล่างมัน บ่กินปลาดุกตีเท่า
บ่
เอามันในร้านก็
ว้าย เทออกไหมไหมครับ
อืม
จะเทใส่กระมังไว้ฮะ
อืม มันสั่นสกปรกเลยบ่
บดมันสิตายก่อนอยู่ในตู้
มันข้างล่างไหมมันสิตาย
บ่ตายดอกพอซื้อไปเอานี่มาอยู่บ่ตาย
นี่เทใส่นี่เราว่าที่เจ้าก็คัดออกเอา
จั่งเรียกเอาให้มันหายใจนำแหน่
เออมันทับกันหลายโพดมัน
พู้นแหมเจ้าว่ามันขี้ตมเดะนั่น
น้อยๆอ่ะ อยู่ต้มเนี่ย
พู้นน่ะเจ้าว่าสิเหลือบ่นั่น